นั่นไง นั่นไง บ่อเล็กๆ เห็นไหม
ฮะ
นั่นไง บ่อเล็ก
นั่นไง สระน้ำอ่ะ
ๆ นี่แหละ น้ำพุร้อน ทางเข้าน้ำตกร้อน ข้างหน้ามีน้ำตกเหรอ ตรงนี้ก็มีที่นั่งเล่น
อันนี้น้ำพุ
น้ำตก
ให้เราแช่น้ำ
นี่นั่งแช่น้ำ
เอาขาแช่น้ำนะ
ขาแช่น้ำเหรอเนี่ย นี่เอาขาแช่น้ำ ขาแช่น้ำตกร้อนนะครับ ร้อนไหม ร้อนไหม น้ำตกร้อน
นายแช่ขาแล้ว ขาลงไปเลย
ร้อนไหมเติ้ล ร้อนไหม
ร้อนกว่าน้ำอุ่นที่บ้านอีก
ร้อน ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ
ร้อนอยู่นะ
ร้อนเหรอ
แต่แช่ลงไปน่าจะแป๊บนึง
อุ่นเกือบร้อนอ่ะ
แช่ดิเติ้ล แช่แบบอุ่นๆ อ้าว ป้าไปไหนอ่ะ แช่แบบอุ่นๆ ครับ
ป้าสาไปไหน
แช่แบบอุ่นๆ ครับ เขาแช่ได้นะ เราจะแช่ได้ไหมเนี่ย